พี่น้องเคยได้ยินคำว่าหน่อไม้โจ่บ่คะอ่าหน่อไม้โจ่เป็นจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้จี้สิพาไปเฮ็ดกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เฮาเอาหน่อไม้ไปเผาก่อนแบบนี้นะคะอ่าหลังจากที่เฮาเผาหน่อไม้แล้วนะคะเฮาก็จะมาทำการเคี่ยนแบบนี้นะคะ เคี่ยนหน่อไม้นะ ใช้เข็มอ่าแนะนำว่าให้ใส่เข็มดีกว่าซ้อนส้อมนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นซ้อนส้อมบางทีมันขาดเนาะยายเนาะ มันจะเฮ็ดให้หน่อไม้เฮาเส้นมันขาดนะคะ มันก็จะบ่สวย นี่ หอมค่ะหน่อไม้เผานี่หอมมากเลยนะ เดี๋ยวอ่าแม่เคี่ยนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเอามายัดไหเบิ่งนะคะ ว่าวิธีเฮ็ดหน่อไม้โจ่เนี่ยเฮ็ดแบบใดนะอ่าหลังจากที่เขาเคี่ยนหน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการยัดใส่ไหเลยนะคะ ทุกคนบิดบิดให้แบบม้วนๆนะคะ แล้วก็กะว่ามันยัดได้นะคะ นี่ อันนี้ใกล้เต็มแล้วนะคะ ทุกคนหน่อไม้โจ่เนี่ยก็คือเราต้องยัดให้เต็มไหนะคะ นี่อันนี้จะเต็มแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราอ่าบ่มีหน่อไม้มากพอที่จะยัดให้เต็มไหได้ในคราวเดียวก็บ่เป็นหยังค่ะ คือเราสามารถเอามายัดได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าไหจะเต็มนะคะ นี่หน่อไม้โจ่แบบนี้นะคะ สามารถเก็บได้เป็นปีเลยบ่ยายอ๋อ เก็บได้เป็นปีมันขั้นตอนก็คือเราเอาหน่อไม้มาเผานะคะ เผาซะก่อน เผาเสร็จจากนั้นเราก็เอามาเคี่ยนเนาะ เคี่ยนแบบนี้ โดยที่พอเคี่ยนเสร็จแล้วก็คือยัดใส่ไหเลยค่ะพี่น้อง บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลยเฮ็ดง่ายมาก คือแบบบ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องคั้นบ่ต้องอิหยัง ที่สำคัญคือมันสามารถเก็บได้โดนเป็นปีจริงๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยแม่แกก็เฮ็ดทุกปีนะคะ แล้วหน่อไม้ก็ยังคงความสดอยู่คือเก่านะคะ หอม สังเกตว่าหน่อไม้โจ่มันจะหอมมากๆค่ะ ทุกคนลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งนะคะ เป็นวิธีการถนอมหน่อไม้ของเรานะคะ เอาไว้เก็บไว้กินเป็นปี นอกจากที่เราจะแบ่งเฮ็ดหน่อไม้ส้มแล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาเฮ็ดหน่อไม้โจ่แบบนี้ได้ เก็บได้เป็นปีเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญขั้นตอนคือมันบ่ยุ่งยากค่ะ แค่เผาหน่อไม้เอามาเคี่ยนแล้วก็มายัดใส่ไหซื่อๆอ่ะตอนนี้ยัดหน่อไม้เต็มไหแล้วนะคะ สังเกตว่าน้ำอันเนี้ยคือน้ำของหน่อไม้เขานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคว่ำไหลง ก่อนที่จะคว่ำไหเราก็จะอ่ารองด้วยถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ คือต้องต้องมีแนวรองนะคะ อันนี้ก็คือแบบสาธิตให้เบิ่งนะคะ ว่าวิธีการเฮ็ดแบบนี้ อันนี้ก็อ่ามีเขียง มีไม้ มีอ่าก้อนอิฐก็ได้นะคะ เอามารองแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะคว่ำไหลง เก็บไว้ในที่ร่มไม่โดนแดดเนาะโอ้มันหนักไหมเนี่ยยายคว่ำลงนะคะปุ๊บนี่ คว่ำลงแบบนี้เลยค่ะทุกคน อ่า มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะคว่ำให้ลงแบบนี้เพื่อ
ให้น้ำมันออก
เพื่อให้น้ำขมของหน่อไม้มันออกนะคะ เขาก็จะไหลออกไหลออก ค่อยๆไหลออกเนาะ ที่นี่ถามว่าเมื่อใดถึงจะกินได้ กินได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราอยาก อยากนึกอยากกินเนี่ย เออ ขวำมื้อนี้มื้ออื่นก็กินได้เลยนะคะ อ่า หรือว่าจะกินมื้อใดก็ได้ค่ะ แต่มันสามารถเก็บได้เป็นปีอีหลีค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่แกเฮ็ดแบบนี้ทุกปีนะคะ ก็ฮอดขวบปีของปีหน้านะคะ อีหลีนะคะ แล้วหน่อไม้ก็บอกเลยว่ายังคงความหอมสดใหม่อยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดแบบ เอ่อ อ่า เคยเฮ็ดนะคะ ก็คอมเมนต์ อ่า แชร์ประสบการณ์กันมานะคะ ว่า เออ เป็นจั่งใดนะคะ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อ บ๊ายบายค่ะ